แล้วเอาคนที่นอนเป็นแอดมินไม่รู้ว่าคำอะไรนะ ไม่รู้ว่า อะไรนะ อะไรวะ ไม่รู้ว่าหยาบหรือไม่หยาบเลย โหเกิน <laughs> หนูจะเก็บผู้ติดตามอ่ะพี่มุก เชื่อป้าถ้าเป็นพี่มุกทำอ่ะบิน ตกใจเลย พี่มุกแค่ปลดกระดุมก็บินแล้วอ่ะ โดนเล็งไว้เออ พี่หนูไม่หวังเอา top หนึ่งหรอกนะมันไม่มีคนส่งมันต้องมีคนส่งเว้ย มันถึงจะ ติด อันนี้มันมีแต่ยูกับคนติดตามมันโอ้โหหนูอยากนั่งยัน6 โมงเช้าก็ไม่ถึงหรอก นี่ไงทำอะไร เอาให้ถึงพันเลยเหรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ <laughs> ผู้ติดตามกูจะถึงหมื่นแล้วมั้งเนี่ย ยังยัง ส่งกันมั่งเถอะ คนละถั่ว คนละเพชรอะ พี่หมีบอกเออเออเออส่งก็ได้ โอ้โหโอ้โหไม่แตกเลยโอ้โห อืมเกลือ
If
แต่ละคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็นี่อีก ทำอะไร แล้วให้หนูทำมือโอเค เหอะ ไม่ไปดูออนหรอ ไม่เกินไปไง ไม่เกิน ไม่ได้แก้ผ้านี่ ไม่ได้เห็นหัวนม ไม่ได้เห็นนี่ก็ถือว่าไม่ได้เกิน โอ๊ยปวดฉี่อยากไปเข้าห้องน้ำ ลุกไปตอนนี้กลับมาเดี๋ยวต้องนั่งไอ้นี่ใหม่อีก ติดกระดุมก่อน top 10ถึงแค่นี้แหละหนูว่า โอ๊ยปั้นยากอะให้ถึงพันอะ ยากกว่าปั้นผักอีก save ตัวเองด้วย หนู save แล้ว save แล้ว รำคาญยูที่ขอขึ้นว่ะ พี่ผม save ด้วยผม save <laughs> พี่ save ตัวเองด้วย ส่วนผม save ลงเครื่อง <laughs> โอ้ย ไปเข้าห้องน้ำก่อนไหม แล้วค่อยไปทีเดียว แป๊บหนึ่งหนูดูก่อน แปด ผู้ติดตาม8,700แล้วก็ลง จริงแล้วเดี๋ยวก็บ่นปวดเยี่ยว <laughs> ไม่บ่นมันยังไม่ได้ปวดมากขนาดนั้น มันจะบินหนูเมื่อไหร่วะ ผู้ติดตามครบแล้ว8,700แล้วพอยัง เลิกยัง จะลงเลยหรือ ยัง ยังไม่ลงหรอก แป๊บนึงติดกระดุมก่อน เก็บของเออเก็บของ12แล้วอีมึงกูเหนื่อยแล้ว ได้ถึงแค่10นั่นแหละพอแล้ว อะไรนะ โอเคดีแล้วพี่ เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอะไร เห็นด้วยอะไรกัน โอ้ร้อน ต้องไปอาบน้ำก่อนนอนอีกรอบจริง พี่เขาบอกให้เก็บของแฟมมั้งไม่ใช่ โอ้ thank you ปัดขวาอย่างเดียวไม่ส่งเลย สงสัย ขอกระ